เรียกครูแดนก็สอนรู้สึกก็จะเป็นศอก ศอกโค้งสั้นโค้งยาวหรือศอกคว่ำก็ได้นะครับสับเข้าไปเงี้ยลักษณะฟันประมาณนี้ปุ๊บ เป็นศอกที่ครูแดนค่อนข้างใช้ ใช้บ่อยมากนะครับในเรื่องของการเข้าเข้าไปฟันในระยะประชิดนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการฟันหรือถ้าคนที่ฝึกใหม่ก็อาจจะฝึกการเดิน ฟันนี่ นี่แล้วก็อย่างนี้ ลองดูนะเซตนี้จะเริ่มฝึกความคล่องแคล่วทั้งซ้ายและขวานะครับจดมวย ฟันบน ซ้ายขึ้น ขวาตัดปั๊บนี่เห็นไหมสามลักษณะไม้ไม้ศอกในการเข้าตีนะครับดูนะครับ หนึ่งสองปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นไม้ในการลุกสามสามจังหวะถ้าเราฝึก หนึ่งสองสามอันนี้เวลาเราเข้าตีนะครับพอมันชินมือเนี่ยมันจะไปตามลักษณะของการเข้าตีถูกต้องไหมลักษณะสมมติเขาเวียงมาเราเข้าได้ โป้งสองโป้งปั้งมันก็ไปลักษณะแบบ เขาเรียกอะไรเคลื่อนย้ายเรื่องของการออกอาวุธนะครับโอเคนะครับอันนี้อาจจะเป็นเทคนิคเล็กน้อยที่ ครูแดนอาจจะแนะนำนะครับลองเอาไปฝึกดูถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ยินดีมากนะครับแล้วก็ถ้า เอฟ ซี หรือ ผู้ฝึกใหม่หรือเข้ามาดูใหม่อยากให้ครูแดนนำเสนอถ้าอะไรก็ในมิติของครูแดนนะครับสิ่งที่สอนไปอาจจะไม่ได้ตรงตามคอนเซปต์หรือไม่ได้เหมือนกับสิ่งที่ครูบางท่านสอนอันนี้ก็อยู่ที่การนำไปฝึกใช้ละกันเพราะว่าของครูแดนก็จะมีลักษณะการสอนแบบนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจในเรื่องการฝึกตีศอกเนาะสำหรับวันนี้ผมครูแดนกับน้องสอนไทยต้องลาไปก่อนนะครับไม่เจอกันนานนะครับวันนี้ได้หายคิดถึงกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แค่ท่านเข้ามารับชมก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยให้คงอยู่สืบต่อไปขอบคุณมากครับ